ไปต่อกันที่มหาสารคามกันค่ะ จังหวัดมหาสารคามประกอบพิธีพุทธาภิเษกพระพุทธมงคลสารคามประทานพรและพิธีสมโภชหอพระประจำศาลากลางจังหวัดมหาสารคาม ที่บริเวณมณฑลพิธีหอพระพุทธมงคลสารคามประทานพรศาลากลางจังหวัดมหาสารคามนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานในพิธีบวงสรวงและพิธีเจริญพระพุทธมนต์ พระพุทธมงคลสารคามประทานพรโดยมีนางสุดารัตน์แววบัณฑิตนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคามนางสาวปราณีวงบุตร นายกนกศรีวิชัยนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการทหารตำรวจพนักงานลูกจ้างหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนเข้าร่วมพิธี
จากนั้นในเวลา 9:45 น.ค่ะ ดร.สุทินคลังแสง อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีพุทธาภิเษกพระพุทธมงคลสารคามประธานพร และพิธีสมโภชหอพระประจำศาลากลางจังหวัดมหาสารคาม โดยมีพระสารคามมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม เจ้าอาวาสวัดสว่างวารีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยพระเถราจารย์นั่งปรกประจำอาสนะสงฆ์6รูป ร่วมอธิษฐานจิตจุดเทียนชัยและสวดคาถาพุทธาภิเษกต่อมาค่ะในเวลา 11:09 น.พระสารคามมุนีประธานฝ่ายสงฆ์ได้ประกอบพิธีเบิกเนตรพระพุทธมงคลสารคามประธานพร พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ
ทั้งนี้หอพระประจำศาลากลางจังหวัดมหาสารคามจัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบ 160 ปีเมืองมหาสารคามในปีพ.ศ. 2568 รวมถึงเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ข้าราชการเจ้าหน้าที่และประชาชนผู้มาติดต่อราชการที่ศาลากลางจังหวัดมหาสารคามได้กราบไหว้สักการะบูชา น้อมรำลึกถึงพระพุทธคุณของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระธรรมคำสอนซึ่งก็จะได้นำมาปฏิบัติตนให้เป็นบุคคลที่มีคุณค่าทางสังคม